รีบมาจองตัว
คุณเทพครับน้องวิวสุทธิตาครับรับบทเป็นน้ำค้าง
สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า ขาวด้วยนะ อย่าช้ารีบมาจองตัว
ศิลปินต้องแสดงได้หลายบทบาทนะครับ วันนี้ก็มาพลิกบทบาทการแสดงของน้องวิวสุทธิตา
มัวได้รอทำไมเดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะพี่ ทำรอรอรีรีเป็นโอกาสดีรีบสิอย่ากลัวผิวพรรณหน้าตาสดใส เรื่องของหัวใจนั้นชัวร์รักน้องไม่ต้องปวดหัวขอเพียงตัวอย่ามัวมุมมา สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาติดตามเชิญมาตรีตาจองได้เป็นเจ้าของน้องเสียไวๆทำมองมองไม่ไหมเจอคนถูกใจอย่าไปมองข้ามรีบไว้หนุ่มใดจะสนนะไอ้อยากจนเช้าชามเย็นชามไม่ถือไม่ยืมไม่ยามพ่อไม่ห้ามแม่ตามใจฉัน สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาคุยกัน ทำเป็นมัวบางไม้มัวแต่อายให้ใครเขาช่วย รอบุญนำอำนวยดวงปลุกถูกหวยร่ำรวยเรื่อยนั้นรักจริงทุกสิ่งไม่เอา คำเช้าให้เรารักกันรักเขาอย่าเอาแต่ฝันไม่ทันการมันนานเกินรอ สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า ขาวนี่นาอย่าช้ารีบมาสู่ของ ตื่นบ่ายไม่เช้า เราก็ไม่อยู่ช้าไม่รอเวลา ตัวฉัน อยากเด่นอยากดี อยากมีคนผลักดันโคตรเบื่ออยู่บ้านหน้าบึ้ง อยากเด่นเหมือนดาวก้าวไม่สะดุด
เจอแล้ว
อยู่ไหนกันคะ
นี่ไง บ้านเลยกลับบ้านเลย
กูไม่มีหมอแม่ กูไม่มีพ่อ
ฮะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
เอาไว้
เลอะเลือนไปใหญ่ไปโต
นะ กูไม่มีแม่
เออ
ไม่มีพ่อ
ร้องประหยัดคำ
เกิด มาจากกอไม้ไผ่
อยู่ยังไงได้
ไอ้พวกคนดงลงบันได อย่ามาทลายเล่นลิ้น ถอยไอ้สะเก็ดเสบง ที่ตกอยู่ในดงกลางดิน
กลับบ้านเรา แม่รู้จะอยู่
มึงจำเอาไว้ คนอย่างกูน้ำค้าง ไม่มีแม่ แล้วกูก็ไม่ใช่คนไทย
อ้าว มันพูดไม่
กูคนพม่า
มันพูดไม่ชัด